ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม อยู่กับผมเองครับเกมเมอร์นะ ยังไม่หายก็ มันยังไม่หายอยู่ทุกคน Blox Fruits ไม่ต้อง24 ชั่วโมง ไม่ต้องเล่น Blox Fruits นะ อุตส่าห์สร้างหาดใหม่มาคิดดู โอ้ my shit โอ้โห ดูดิ24 ชั่วโมงไอ้ Blox Fruits หาสร้างหาดใหม่อุตส่าห์สร้างหาดใหม่ ลุงนี่อย่าสร้างเลยดีกว่า มองไม่เห็นตัวอะไรเลยเว้ย มองไม่เห็นตัวอะไรเลยโอ้โห ขนาดที่แรกผมแล้วก็300ใครรู้มั่ง ผมสร้างรหัสใหม่อย่างกับ โอ้โห ไม่เห็นตัวอะไรเลยเหมือนเดิมเว้ยทุกคน ไม่เห็นอะไรเลย ตามนั้นแหละก็ไม่เห็นอะไรอ่ะ ผมก็ช่วยผู้เล่นกับไอ้ที่มันสร้างไว้ เล่นอะไรไม่ได้เลยทุกคน ตามนั้นเลย โอ้โห เล่นไม่ได้อีกแล้ว ก็ไม่ต้องเล่นวะ อะไรนักหนาวะ ยังบั๊กอีกทุกคนคิดดู โอ้ my fuck โมโห โอ้โหแม่ง ผมลบไอดีไปแล้วผมลบเกมไปแล้ว อย่ามาห้าวเว้ย ไอดีไม่ไปแล้วมันค้างไว้แล้ว มันจะค้างไว้ทุกคน แต่มันค้างอ่ะหรือว่าไงปะ ยึดใหม่แล้ว เชื่อ ไม่ต้องอัด โอ้ เสียทุกอย่างไปแล้วทุกคนเลยเสียไป มันก็ไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ผมก็ไม่ได้มีมิตรภาพอยู่ในนั้นอยู่แล้วนี่ ไม่มีเพื่อนในนั้นอยู่แล้วอะ เพื่อนในนั้นผมไม่มีนะ หาไม้ปืนเล่นดีกว่า จะมาเล่น24 ชั่วโมงก็ไม่ได้เล่น โอ้ ต้องตรวจสอบไวรัสแล้ว เป็นอะไรมากเปล่า